ถ้าเราใช้เงินไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทมี บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นไหนนะที่น่าสนใจบ้างนะครับ มาดูกันครับ รุ่นแรกของวันนี้นะครับ ก็เราจะเห็นต่ำๆเนี่ยเห็น ห้าแสน บาทนะฮะ ห้าแสน กว่าๆก็คือ ห้าแสนเก้า อะไรเงี้ยนะ ก็ตีว่า หกแสน แล้วกันนะครับ ถึงประมาณสักไม่เกิน เก้าแสน นะครับ ก็จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ่อ หนึ่งหนึ่งหก ไอ M Sport นะครับ ซึ่งข้อดีคือมันเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นตัวรหัสตัวถัง F นะครับ คือ เอฟ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะสวยงามในฉบับ M Sport นะฮะ ถามว่าเพราะยังไง เพราะว่ามันมีแบบโลโก้ M Sport มาให้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ แล้วก็ตัวชุด part นะ ชุดตกแต่งเนี่ยก็คือมาแบบ M เลยนะครับ ในราคานะฮะ คือเราไม่อยากจะไปเทียบกับรถอย่างอื่นๆที่เป็นแบบรถมือสองเหมือนกัน หรือว่าแบบอาจจะเป็นรถมือหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งช่วงราคาอยู่ที่ประมาณสักแบบ ห้าแสน หกแสน จนถึงแบบสักประมาณ เจ็ดแสน แปดแสน ไม่เกินสักแบบ เก้าแสน อย่างเงี้ยนะฮะ ได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ M Sport นะครับ น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะฮะ ครับอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนะในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ คราวนี้เราจะพูดถึงเรื่องของราคาในกลุ่ม สี่แสน จนถึงสักประมาณแบบไม่เกินล้านแล้วกันนะครับ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู x1 นะครับ ตัวโฉม อี แปดสิบสี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายเขาเรียกว่าหลายรหัสเครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็ช่วงชั้นปีที่เรียกว่าแตกต่างกันเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเราหารุ่นที่เป็น แอล ซี ไอ ได้หรือเป็นแบบตัว minor change หรือ facelift แล้วเนี่ยนะฮะ คือคือหลายๆค่ายก็จะใช้คำไม่เหมือนกันถูกไหม บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะเป็น แอล ซี ไอ นะครับ ก็คือเรียกว่าแบบมีการปรับโฉมแล้วเปลี่ยนโฉมแล้วนะฮะ ก็จะ เรียกว่ามันจะได้ของที่สดใหม่มากกว่านะครับ แล้วถ้าใครนะฮะสายประหยัดแรงดึงดีๆนะฮะ ลองดูที่เป็นรหัสลงท้ายด้วย D นะฮะ หรือว่าดีเซลนะครับ ในเรนจ์ราคานี่นะฮะ ก็คืออยู่ประมาณสักแบบ ห้าหกเจ็ดแปดแสนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เกิน แต่ว่าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู x วัน นะ รุ่น อี แปดสี่ เนี่ยนะฮะ ที่แบบ รูปลักษณ์น่าสนใจ แล้วก็ช่วงเวลาเรานั่งในรถแล้วเนี่ยช่วงรถมันจะแบบโปร่งนะครับ แล้วก็โล่งสบายนะครับ มาสำหรับคนตัวใหญ่นะครับ ก็มาดูรุ่นต่อไปกันครับ รุ่นที่สามของวันนี้นะครับ ที่จะมาพูดถึงก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรี่ สาม ครับ เป็นรหัสตัวถังนะครับ เอฟ สามสิบ ครับ ซึ่งตอนนี้แน่นอนมันยังดูดูใหม่ดูสดนะครับ แล้วก็ดูแบบว่า Premium Luxury แน่นอนนะครับผม ก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะ ก็จะเป็นรุ่น Sport นะ รุ่น Luxury นะครับ ก็จะมี ราคานะฮะ ตอนนี้เพดานเพดานต่ำสุดนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน เจ็ดแสน นะ ไล่ขึ้นไปล้านกว่าเลยนะครับ แต่ว่าก็ลองพิจารณาดูหาข้อมูลดูดีๆแล้วกันนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่ราคาไม่ถึงล้านเนี่ยสามารถครอบครองได้แน่นอนนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทำสรุปนะฮะรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะราคาที่ไม่ถึงล้านเนี่ยที่น่าสนใจนะครับก็จะมีตั้งแต่ สี่แสน ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน นะครับก็ลองเลือกกันดูครับสำหรับท่านใดนะฮะที่ตอนนี้กำลังมองหารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็ลองเข้าไปดูใน dealer ที่ท่านสนใจนะครับหรือว่าเว็บไซต์ขายรถยนต์นะครับที่อยู่ในออนไลน์นะครับอย่าลืมนะฮะศึกษาเนื้อหาข้อมูลดีๆก่อนนะฮะเข้าพันธงพันทิปก่อนนะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำคัญที่สุดเลยก็คือพยายามหาอู่ใกล้บ้านนะครับที่คุยกันรู้เรื่องนะฮะราคามิตรภาพลองดูซิว่าอาจจะเข้าคลับนะฮะแล้วก็ดูคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแบบรีวิวการซ่อมบำรุงนะครับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับอาจจะ อยู่ในความสนใจของใครหลายๆคนนะครับคลิปหน้านะครับอยากให้เราทำอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ลงมานะครับสนใจเรื่องไหนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับกับได้ดูยังในคลิปต่อไปครับ